อัสสลามุอะลัยกุมครับคลิปนี้ผมพาทุกคนมากินร้านอาหารเปิดเช้าในระนองเป็นร้านแบบโรตีตบโอ่งด้วยนะครับไป เป็นโรตีตบโอ่งสไตล์พม่า นี่ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะตบไปในโอ่งแล้วนะ นี่หมับเข้าไปแล้วนะครับนี่ ครับ ตบไปแล้วนะนี่คือแป๊บเดียวอ่ะ ประมาณไม่ถึง1 นาทีอ่ะได้แล้วนะครับแผ่นละกี่บาทครับบัง
5 บาทครับผม
แผ่นละ5 บาทเอง ออกมาจากโอ่งสดๆร้อนๆเลยนะ โอ้ร้อน โรตีโอ่ง ออกมาแบบจากโอ่งเพิ่งออกเลย ดูดิซึ่งโรตีเขาอ่ะอันนี้ที่เนี่ยเขาจะออกแบบสีเหลืองๆนวลๆแล้วก็พอมันร้อนอ่ะตัวแป้งมันก็จะพองๆแบบนี้บิสมิลลาห์ มันจะมีความกรอบๆนุ่มๆอ่ะคือเอาไปกินกับแกงถั่วกินกับนมกินกับแกงได้เลยอันนี้ปาท่องโก๋นะดูดิ นี่ คืออย่างยาวอ่ะยาวมาก แล้วคือแบบร้อนๆเลยบิสมิลลาห์ คือลูกค้าเขาอ่ะก็คือคนในพื้นที่นะครับซึ่งตรงนี้มันจะใกล้กับโซนสะพานปลานะก็จะแวะมาซื้อกินกันตรงนี้ด้วยความที่ร้านเปิดเช้าแล้วหลากหลายและราคาของเขานะอย่างอันเนี้ยแผ่นละ5 บาทปาท่องโก๋เนี้ยยาวๆเนี้ย5 บาทส่วนซาโมซาก็คือชิ้นละ5 บาทนะครับ เป็นชาแบบสไตล์แบบพม่านะถ้าใครมาระนองหาร้านอาหารเปิดเช้าแบบสไตล์ local แนะนำร้านนี้เลยร้านโรตีโอ่งคือมื้อที่ผมอยู่กินตรงเนี้ยไม่เกิน50 บาทใครมาไม่ถูกเดี๋ยวผมแปะพิกัดไว้ให้มันจะเป็นแบบร้านลับหน่อยๆอ่ะคลิปหน้าจะพาไป Halalharoi ที่ไหนต่อรอเลยครับ